บีจี ปทุม ดึง4แข้งเชียงใหม่ เอฟซี ร่วมทัพลุยไทยลีกเลก2สโมสรเชียงใหม่ เอฟซี ประกาศปล่อยตัวโจ้แจ๋ว สุวิทย์ ไปพรมราช พาติก กุสตาฟสัน เกียรติพล อุดม และสเตนิโอ จูเนียร์ ในการย้ายไปร่วมทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทีมในศึกไฮลักซ์รีโว่ไทยลีก 2022-2023 ช่วงเลกที่ 2 ของซีซั่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ สุวิทย์ ไปพรมราช แบ็กซ้ายวัย 26 ปี ย้ายมาร่วมทีมเชียงใหม่ เอฟซี ในเลกแรกของศึกไทยลีก 2 ฤดูกาล 2022-2023 และลงสนามในเกมลีกไปแล้ว 15 นัด ฟุตบอลรีโว่คัพ 2022-2023 และฟุตบอลช้าง FA คัพ 2022-2023 อีกรายการละ 1 นัด ก่อนจะถูกปล่อยตัวในเลก 2 ไปให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในการลุยศึกไทยลีกฤดูกาล 2022-2023 ขณะที่พาติก กุสตาฟสัน กองหน้าลูกครึ่งสวีเดนไทย วัย 21 ปี ย้ายมาร่วมทีมเชียงใหม่ เอฟซี ในศึกไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งเป็นการย้ายมาค้าแข้งที่เมืองไทยครั้งแรกของตัวเอง โดยเลกแรกของซีซั่น 2022-2023 พาติก กุสตาฟสัน ลงสนามในเกมลีก 12 นัด ฟุตบอลรีโว่คัพ 2022-2023 รวม 2 นัด และฟุตบอลช้าง FA คัพ 2022-2023 อีก 2 นัด ด้านเกียรติพล อุดม นายด่านวัย 22 ปี เขาทำพยัคฆ์เมื่อซีซั่น 2021-2022 โดยการพกดีกรีมือหนึ่งทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รายการชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกกลุ่ม J ที่ประเทศมองโกเลีย โดยในเลกแรกของฤดูกาล 2022-2023 นายด่านเจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตร ลงเฝ้าเสาในเกมลีกให้พยัคฆ์ล้านนาไปแล้ว 4 นัด ส่วนสเตนิโอ จูเนียร์ ตัวรุกแดนซัมบ้าวัย 31 ปี เข้ามาค้าแข้งที่ประเทศไทยครั้งแรกกับเชียงใหม่ เอฟซี เมื่อต้นฤดูกาล 2022-2023 หลังฝากผลงานในลีก 12 ประตู 7 แอสซิสต์คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของทีม FK ปาติซานี บนเวทีอาร์บิสเนตซูเปรีออเล่หรือลีกสูงสุดของประเทศแอลเบเนีย ในขณะที่เลกแรกของซีซั่นนี้ เจ้าตัวลงสนามในสีเสื้อพยัคฆ์ล้านนา 7 นัด ทำไป 6 ประตู ก่อนจะถูกปล่อยตัวสู่ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ลุยไทยลีกเลก 2 ของฤดูกาล 2022-2023 ในที่สุด